อยู่ไหมช่างน้อย จักรภพ ถึงไหนแล้วปาน ปานหกแสน สวัสดีครับ ช่างน้อยอยู่ไหมครับ ช่างน้อยอยู่ไหม ช่างไปไหนครับ โอ้ ไปทำอะไร อัปเดตกันหน่อยนะคันนี้ปาน โอ้ โอ้ตัดอะไรวะเนี่ย เดินโบเสร็จยัง เอ้า ปั๊มหายไป อุ้ย แคบอ่ะแป๊บนึงนะ นี่ ปานเจริญครับกับสีเจริญ
อ่า
นี่สีเจริญ ปานเจริญ มีแต่เจริญเจริญนะรถเกี่ยวนะ <laughs> เป็นไงป๋าเกี่ยวแล้วเจริญไหม ฮะ
มันไม่ค่อยเจริญนี่
นี่ <laughs> ทำไมมันไม่เจริญเลย มันตัดราคากันเหรอ หรือมันยังไง
เออโดยมากก็จะตัดราคา
อืม มันต้องอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะราคาเกี่ยวเนี่ยหกร้อยใช่ไหม ถึงจะอยู่ได้ นะ
ย้ายต่ำกว่าห้า
ย้ายต่ำกว่าห้าร้อย แล้วไอ้ประเภทที่เติมน้ำมันเจ้าของนาล่ะ
โอ้ย
เหลือเท่าไหร่
มันมันจะเหลือสักกี่บาทมันแค่ สองร้อยแปดสิบสามร้อย
สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบเติมน้ำมันเจ้าของนา
เออ
<laughs> ผมว่าสู้เติมเองดีกว่า
แต่เขาไม่เอาอยู่ของนาไม่เอา
ก็เจ้าของนาไม่เอาอีก
เออ
อยากจะเติมซื้อน้ำมันให้เติม แล้วก็จะเอาไร่สองร้อยแปดสิบ
ใช่
โอ้ยดูรถเกี่ยวก็ซ่อมหมดเยอะนะชาวนา
เออ
อืมแต่ก็เห็นใจอยู่ อยากได้ถูก แต่ก็เห็นใจรถด้วยนะรถเขาทำเยอะนะ กว่าจะ ทำได้ไปเกี่ยวเนี่ยหมดเป็นแสนนะอย่างไอ้นี่นี่
สามแสนนะคันนี้
คันนี้ซื้อมาหกแสนสาม
ทำไปสามแสนนะ
บิวอีกสามแสน เก้าแสนเกือบล้าน
ตกล้านนี่แหละ
ตกล้านหนึ่ง
เออ
ตีไปเลยหนึ่งล้านนี่หนึ่งล้านเกี่ยวก็จะได้ทุนคืน โอ้ แต่เหนื่อยพอแรงนะเหนื่อยเหมือนกันนะ หนึ่งล้าน เกี่ยวกี่ปีได้ทุนคืนนี่
จับแผล
<laughs>
แล้วแต่งานแล้วแต่คนหางาน
แล้วแต่งานนะ
แล้วแต่ในหน้าหางาน
เออ ในหน้าก็เอาน้อยๆหน่อยนะ <laughs> เออนี่ดู หกแสนสามคันนี้ตัวเดินสองร้อย อันนี้สีเจริญ ประมาณสามแสนห้านะ อ๋อนี่กำลังเร่งครับใกล้แล้วพฤศจิก็จะได้ลงแล้ว หรือว่าตุลานี้ได้ลงแล้วนี่
ได้ ปลายปลายตุลา
ไปปลายตุลาก็ได้ลงแล้วโซนนี้ เออทำเสร็จก็ลุยโซนนี้เลย แถวพนมรุ้งนะครับ อืม ดูก่อน ทางน้อยก็ไม่อยู่ ซื้ออะไรกรุงเทพ โอ้ พรถึงไหนแล้วพรเนี่ยพอจะได้เกี่ยวไหมพรเนี่ย พรจ๋าพร โอ้คูโบต้า ปากก็ไม่มี เอาโอ้นี่ ดู รถจอดเรียงเลยนะอู่ช่างน้อยครับ อู้ อันนี้มัน ว้าดูรื้อมา ออกมาอย่างนี้เลยเหรอว้า อู้ บิ้วหนักเลยคันนี้ สีเจริญนะคันนี้ ดูหม้อน้ำอีกป้าโคตรสวยเลยว่ะ อยากได้ใส่หกล้อว่ะ อืม ดูครับ สวยว่ะ อู่นี้ก็อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เอ้า อะไรเนี่ยผิดอู่แล้ว มาทำอะไรเนี่ย โอ้ มาผิดอู่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ
เที่ยวชมเฉย
อ๋อมาเดินเล่นเหรอ อ๋อเดินมากินน้ำอยู่นี่ป่ะ <laughs> เอาอะไรมาทำมากึ่งเหรอมากึ่งเหรอ
ดูของเขาแป๊บนึง
อืม สงสัยเอาของมากลึงครับ เอา ดู เดินเทอร์โบยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ อู้หรือกระจายเลย โอ้ ช่างน้อยไปไหนครับ ช่างน้อยไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพเหรอ อืม โอ้นี่วางปั๊มคู่อย่างนี้เลยนะนี่ ตัวเดินก็ต้องเช็คใหม่นะ หมดเคบอกว่าหมดประมาณสามแสนนะครับเนี่ย โอ้หนักเอาเรื่องนะ กว่าจะได้เงินสามแสนนะ กว่าจะได้เงินสามแสนก็เกี่ยวกี่ไร่นะลองไล่ดูนะพี่น้อง เออไร่ละ หกร้อยนะครับ หกร้อยบาท ก็ถ้ารถไม่เสียไม่พังก็ได้ครับได้เยอะอยู่ แต่รถช่างอันนี้รถช่างเขา เซฟได้นะเพราะว่าเขาซ่อมเองทำเองนะครับ ไม่ต้องจ้างช่างถ้าใครจ้างช่างนี่นะ โอ้โห มีหนาวครับ มีหนาวเลยนะถ้าจ้างช่างนี่ โอ้ตัดกระจุยเลยพัดมา อืม ซื้อมาตัดหรือเปล่านี่ หกแสนสาม อันนี้ก็ปั๊มยี่สิบสามนะปั๊มยี่สิบสาม อ๋อก็รอติดตามนะครับ การเกี่ยว หลังจากที่ซ่อมมันนะ เรือบิวบิวเรียกบิว ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้ทำ สามแสน มันไม่ซื้อรถล้านหนึ่งเลยจบ หรือยังไงทำเองมั่นใจกว่านะใช่ไหม เออ รอชมครับสามแสนห้าวิวมานี่ เกี่ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้พันไร่นี่หาง่ายไหมป๋า
ฮะ
พันพันไร่
โอ้
<laughs>
เกินพันไรนี่แกหา
ฮะ ไม่ถึงเหรอ
ไม่มีหรอก
ปีหนึ่งนาปีนี่ไม่ถึงพันไร่อ่ะ
มันก็แล้วแต่
ฮะ ปีที่แล้วถึงไหม
ปีที่แล้วไม่ได้ทำ
อ๋อปีที่แล้วไม่ได้ทำ
เพิ่งจะทำปีนี้
อืม
แล้วก็ก็ว่าจะทำให้มันได้
ต้องต้องได้นะ
ถ้าไม่ได้มันจะไม่คุ้ม
ต้องเร่งแบบ เต็มสปีด
ใช่
เออ
ทำไม่ได้
เกี่ยวเกี่ยวไว้ชาวนาก็ไม่ชอบอีกนี่ อืม
อืมไม่ใช่นะ
อ่า
ชาวนายุคนี้เขา
หรือว่าชาวนายุคนี้เนี่ยเน้นไว
ชอบรถแรงรถเร็ว
ชอบรถแรงรถเร็วอ่ะ
เออ แต่รถเกี้ยงก็ไม่เคยชอบหรอก
อ๋อ รถช้าๆนี่มัน
ไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวไม่ทันใจ
ไม่ไหวใช่ไหม ไม่ทัน เข้าโรงสีไม่ทันใช่ไหม
เออ
<laughs> ต้องจวดเรื่องเดียว เออ เอา เจอกันใหม่แล้วนี่
ชอบรถแรงชอบรถแรงชาวนา
อันนี้ ชอบรถแรงเหรอ เออ
แต่ไม่มีเหตุผล
อืม ป๋าบอกชอบรถแรงแต่ไม่มีเหตุผล อันนี้ก็บิวเสร็จก็ลงนางรองก่อนวะ
แต่อะไรตรงเขาพนมรุ้งเนี่ยเขาเรียกอะไร
แถวพนมรุ้งไง อืม อู้ ราคา หกแสนสาม เอาเรื่องอยู่นะคันนี้ เนี่ยหกแสนสาม ปีไหนก็ไม่รู้นะ แต่รถปานก็ว่าราคาเนี่ย ราคามันดี นะครับถึงรถจะเก่าแต่ราคาก็ยังดีอยู่ อืม รถที่มีแบรนด์เขาเรียกรถมีแบรนด์ราคาก็จะดีนี่กำลังม้วน เกี่ยวดันนะครับ นี่ เกี่ยวดันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครที่อยากจะมาบิ้วก็มา อู่นี้ก็จะอยู่เส้นไป ละหานทรายนะครับ ก่อนถึงโรงโม่ศิลาทอง นะครับก็ ขับผ่านมาก็จะอยู่ ขวามือเลยครับ มุ่งหน้าไปโน่น ละหานทรายครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ